สวัสดีครับผม Loy Chunpongtong นี่เป็นเวลาประมาณ1ปีที่ผมออกมาเปิดโปงเกี่ยวกับไม้โปรแทรคเตอร์ที่แหกตาคนไทยแหกตาเยาวชนไทยมาร่วม 60 ปี และท้ายคลิปนั้นผมก็บอกว่าผมได้ออกแบบไม้โปรแทรคเตอร์เอาไว้และอยากจะเผยแพร่ให้เป็นสาธารณะและแม้นว่าผมออกแบบไม้โปรแทรคเตอร์มาร่วมปีผมก็ไม่มีเวลาไม่มีโอกาสจนกระทั่งลืมไปเลยว่าหลายคนรู้จักผมเพราะไม้โปรแทรคเตอร์เป็นหนึ่งในคลิปที่มียอดชมร่วม 2 ล้าน ในคลิปนี้ผมจะมาเน้นไม้โปรแทรคเตอร์ที่ผมเรียกว่า 2.0 ไอ้เวอร์ชัน 1.0 นั้นมีผู้ปรารถนาดีที่รับแบบที่ผมออกแบบไว้และผลิตให้จำนวนหลายร้อยชิ้นนะแล้วผมก็แจกให้กับคนที่มาทานข้าวหรือดื่มกาแฟกับผมจำนวนมาก คลิปนี้ผมอยากให้คุณขยายให้เต็มจอเพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะและผมก็จะปิดกล้องเพื่อให้คุณดูได้เห็นชัดๆว่าเวอร์ชั่นของผมนั้นมันมีฟีเจอร์มันมีลูกเล่นอะไรที่แตกต่างจากไม้โปรแทรคเตอร์ที่คุณเคยใช้ อันดับแรกผมเป็นผู้ประดิษฐ์คิดค้นฟีเจอร์ใหม่ที่คุณเห็นในไม้โปรรุ่นนี้ ผมเป็นคนออกแบบและเขียนแบบเองทั้งหมด สเกลในส่วนนิ้วเนี่ย ที่คุณเห็นเป็นฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ จะมีการแบ่งเป็น 32 ส่วนและ 20 ส่วน คือแบ่งแบบละเอียดเลย ขณะเดียวกันมีการเพิ่มเติมฟีเจอร์หลายอย่างเข้าไปความตั้งใจของไม้โปรแทรคเตอร์นี้ก็คือต้องการให้มีการเจาะรูอย่างที่คุณเห็นว่ามีการวงเอาไว้เพื่อให้คุณใช้เป็นวงเวียนได้ก็คือใช้เป็นวงเวียนรัศมี3เซนติเมตรคุณก็เอาปากกาข้างหนึ่งมาเสียบไว้ที่นี่อีกข้างหนึ่งเสียบไว้ที่นี่แล้วก็หมุนมันให้เป็นวงกลมอันนี้ก็เป็นการสร้างวงเวียนแบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องเอาวงเวียนมาทาบกับไม้บรรทัดแล้วก็เอาไปวงอีกทีหนึ่งก็ใช้ไม้บรรทัดนี่แหละเป็นวงเวียนซะเลยมีทั้งฝั่งเซนติเมตรแล้วก็ฝั่งนิ้วมีอาหารหลายชนิดที่มีไฟโตนิวเทรียนส์อยู่อัดแน่นสูงมากโดยเฉพาะเครื่องเทศและผมส่งเสริมให้คุณกินเครื่องเทศทั้งของไทยของแขกของฝรั่งของญี่ปุ่นแล้วก็บอกสูตรไว้แล้วแต่ถ้าไม่มีเวลาทำก็ซื้อได้เป็นกิจการของน้องชายผมฟีเจอร์ที่ผมว่าใช้มากก็คือมาตราส่วนที่คุณใช้มากที่สุดก็คือเมตรกับฟุตแล้วก็ยาร์ดและไม้โปรนี้ช่วยให้คุณเปลี่ยนมาตราส่วนเหล่านั้นเข้าหากันนะได้โดยง่ายเช่นความยาว30ฟุตอยากจะรู้ว่ามันกี่เมตรคุณก็เอา30ที่นี่หรือ10ยาร์ดตัวอักษรสีแดงที่เห็นเนี่ยก็คือยาร์ด7 8 9และ10ก็คือผมเว้นว่างเอาไว้แล้วก็11ที่นี่11ยาร์ดนะผมเขียน30ฟุตแทน และคำตอบก็คือ 9.14 เมตรโดยประมาณ หรือคุณมีความยาว 12 เมตร คุณอยากจะรู้ว่ามันเป็นกี่ฟุตหรือกี่ยาร์ด เอายาร์ดก่อนแล้วกัน นะมันก็ 13 กว่า 13 อยู่ที่นี่ 14 อยู่ที่นี่ ดูด้วยสายตาก็ 13.1 ยาร์ด แต่ถ้าแปลงเป็นฟุต 35 อยู่ที่นี่ 40 ฟุตอยู่ที่นี่ นะไอ้นี่มันก็คือ 39 ฟุต ดูด้วยสายตาเนี่ยคุณก็รู้ว่ามัน 39.4 ฟุต และมีฟีเจอร์หนึ่งที่ผมว่ามัน cool มากเลย ก็คือถ้าคุณดูอัตราส่วนนะ จากนี่มาถึงตรงนี้ก็คือ 1 ถูกไหมหรือ 10 ก็ได้ ขณะที่ไอ้ตัวนี้จาก 0 มาถึง 15 คุณสามารถแปลงอัตราส่วนระหว่าง 10 กับ 15 เนี่ย ซึ่งเป็นอัตราส่วนที่ใช้เยอะมาก คุณมีแบตเตอรี่ 5 ก้อน อยากจะรู้ว่ามันกี่โวลต์ ก็คือเอา 1.5 ไปคูณใช่ไหมครับ คำตอบก็คือ 7.5 โวลต์ หรือคุณอยากจะได้แรงดัน 9 โวลต์ จะต้องใช้แบตเตอรี่กี่ก้อน คุณก็ลากขึ้นมาที่นี่ ก็ใช้ 6 ก้อน ไออัตราส่วนระหว่าง 1 กับ 1.5 เนี่ยมันใช้เยอะจริงๆ ก็เลยทำเอาไว้เลย และไออัตราส่วนเส้นเนี้ยที่ว่าเนี้ยมันยังมีประโยชน์ต่อเรื่องของตรีโกณมิติ และผมจะได้เปิดโอกาสอธิบายต่อไปนี้ มันสามารถแทนตารางไซน์โคไซน์ที่เด็กไทยชอบเรียกว่า cos เนี่ย ภาษาที่ถูกต้องก็คือโคไซน์แล้วก็ tangent ที่เด็กไทยชอบเรียกว่า tan เริ่มจากไซน์โคไซน์ซึ่งมันเป็นอันเดียวกันเพียงแต่กลับมุม 90 องศาเท่านั้นแหละ สมมุติว่าคุณต้องการหาไซน์ 10 องศา คุณเห็นไซน์ตัวนี้สีดำใช่ไหมครับ แล้วอักษรพวกนี้มันมีสีดำแล้วก็สีแดง ถ้าสีแดงก็คือโคไซน์ ถ้าสีดำก็คือไซน์ ไซน์ 10 องศาก็คือคุณเอา 10 ตัวดำตรงนี้นะ ลากขึ้นไปที่สเกลนี้ ตรงนี้ก็นับจากจุดหนึ่งนะไอ้นี่จุด15 จุด16 จุด17 จุด174โดยประมาณก็คือค่าไซน์ 10 องศา ได้คำตอบง่ายๆอย่างนั้น และมันก็เป็นโคไซน์ 80 องศา มันคืออันเดียวกัน คุณสามารถไล่ไปได้ถึงจะเอาไซน์ 70 องศาก็ได้ อันนี้ก็คือจุด9 จุด91 จุด92 จุด93 เกือบจะจุด94 อาจจะจุด9395 อะไรประมาณนั้น ผมดูด้วยสายตา ไอ้ทศนิยม 3 ตำแหน่งเนี่ยมันเพียงพอสำหรับงานทั่วไป แม้แต่วิศวกรบางทีคำนวณเร็วๆก็ขี้เกียจดูมันง่ายๆกันแบบนี้เลย เอาละทีนี้ tangent ถ้ามุมมันน้อยมากๆ tangent กับไซน์มันมีค่าเท่ากัน เช่นไซน์5องศากับ tangent 5องศา คุณเห็นว่ามันพอๆกัน เห็นไหมครับ ก็ประมาณ 0.87 ดูด้วยสายตา ทีนี้ถ้าเกิด tangent เป็น 10 tangent เป็น 15 20เนี่ยก็ไล่ตามอย่างนี้ และ tangent เท่าไหร่มันมีค่าเท่ากับ 1 ก็ tangent 45 ไง อันนี้ก็ 40 ละ 41 42 43 44 45 มาตรงกับ 1 พอดี และสามารถหา tangent ที่มันมากกว่า 45 องศาได้ไหม คำตอบก็คือได้ นี่ไงครับ 46 อยู่ตรงนี้ ถ้าคุณต้องการหา tangent 50 องศา และบรรทัดนี้เขาเขียนเอาไว้ว่าบวก 1 หมายความว่าเลขที่คุณอ่านได้จะต้องเอา 1 ไปบวก เช่น tangent 50 องศา เลขนี้ก็คือ 1.1 1.2 1.5 1.6 1.7 1.8 1.9 เศษเศษดูด้วยสายตาก็ 1.92 คุณสามารถหา tangent ได้ถึง 63 องศา นะ ถ้าเกินกว่านี้ไม้โปรแทรคเตอร์นี้หาไม่ได้นะ คุณจะต้องเอาไซน์หารโคไซน์ก็ได้ และในหน้าเดียวกันเนี่ยก็มีสเกลเย้ที่ผมบอกว่าของดั้งเดิมของที่หลอกเด็กไทยมันคลาดเคลื่อน เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการใช้สเกลเย้สำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานหรือไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้า
และถ้าเกิดคุณปฏิบัติและได้ผลเนี่ยต้องการจะบอกให้คนรอบตัวรู้ว่าคุณไปฟังมาจากที่ไหน ปฏิบัติแบบไหนแล้วมันได้ผล ทางหนึ่งก็คือคุณสวมใส่เสื้อโปโล Loy Academy และรุ่นนี้ที่คุณเห็นอยู่ในขณะนี้หยุดผลิตแล้วจะเป็นล็อตสุดท้าย จะกลายเป็นรุ่นคลาสสิก สามารถดูรายละเอียดและเบอร์โทรตามสไลด์ที่เห็น
เรื่องของสเกลเย้ที่คุณเห็น ที่อยู่ข้างบนนี้ อันนี้เป็นสเกลเย้แบบนิ้ว ซึ่งระบบนิ้วเนี่ยโดยพื้นฐานของมันแบ่งเป็น 4 ช่างเย็บผ้า ตัดผ้าเขาเรียกว่ากระเบียด แบ่งเป็น 8 ช่างไม้เขาเรียกว่าหุน และมีแบ่งเป็น 16 32 64 และ 128 สมมุติว่าคุณไปวัด ความยาวของอะไรมาก็ตาม นะโดยใช้วงเวียนปลายแหลมสองข้างเนี่ย สมมุติว่าผมได้ความยาวของวงเวียนนั้นมาเท่ากับไอ้เส้นสีแดงที่ปรากฏนะอย่างนี้ผมก็มองว่ามันเป็นนิ้วกว่าๆใช่ไหมครับก็เอาข้างหนึ่งเนี่ยมาจรดฝั่งนี้ อันนี้ตรงแล้วแต่ว่าด้านนี้ เราไม่รู้ว่ามันจะไปตรงกับขีดไหนเรารู้ว่าโดยเบื้องต้น แบ่งนิ้วเป็น16ส่วน นะอันนี้มันก็ประมาณ11ส่วนละ ถ้าคุณวางแล้วได้อย่างนี้พอดีก็หมายความว่ามันเป็น1นิ้วกับเศษ11ส่วน16นิ้ว เอาเป็นว่าผมจะทำให้มันยาวขึ้นนิดนึงและผมอยากจะรู้ว่ามันวัดได้ละเอียดขนาดไหน ก็ได้เป็นตัวนี้ออกมาเป็น11กว่าๆคุณเห็นไหมครับและเศษ1ส่วน16นิ้วเนี่ยผมก็แบ่งซอยย่อยมันออกไปอีกเป็น8ส่วน ถ้าเอามันมาทาบไล่มันลงมานะดูว่ามันไปแนบที่ตรงไหน สมมุติว่าแนบที่ตรงนี้ นะพอดีเลยก็หมายความว่ามันไม่ใช่แค่1นิ้ว11ส่วน16แต่ว่ามันยังต้องเติมเข้าอีกนิดนึง ก็คือมันเป็นเศษ1ส่วน8ของเศษ1ส่วน16หรือเศษ1ส่วน128คุณอาจจะไม่คุ้นในระบบของนิ้วแต่ถ้าเกิดคุณใช้ระบบเซนติเมตรซึ่งทุกอย่างแบ่งเป็น10เนี่ยมันจะง่ายขึ้น นอกจากนี้ถ้าเกิดไอ้เส้นที่ว่านี้มันมาพอดีตรงกลางเลยอย่างนี้ก็หมายความว่ามันไม่ใช่1แล้วก็ไม่ใช่2มันเป็น 1.5 มันสามารถวัดได้ละเอียดกว่านั้นอีก นอกจากมาตราส่วน1ต่อ 1.5 ที่ผมได้ยกตัวอย่างไปแล้วก็คือหน้าสีแดงเนี่ยทีนี้มาถึงหน้าสีน้ำเงินว่ามันมีมาตราส่วนอะไรเพิ่มเติมเข้ามาและมันใช้เยอะยังไง ในสมัยก่อนเรามีแผนที่ทหารหรือแผนที่ทางภูมิศาสตร์ และแผนที่ทางภูมิศาสตร์ที่ว่านี้มาตราส่วนที่เป็นมาตรฐานก็คือ1ต่อ 50,000 หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ1เซนติเมตรบนแผนที่จะมีระยะทางเท่ากับ500เมตรพอดี สมมุติว่าถ้าเกิดคุณไปวัดบนแผนที่เอาวงเวียนปักเอาไว้2จุดเป็นเส้นสีแดงตามที่เห็นนะแล้วคุณก็มาปักที่ตรงนี้คุณสามารถบอกระยะทางได้ว่ามันคือ2กิโลเมตรกว่าๆ ไอ้ขีดนี้ก็บอกว่ามันคือ2กิโลเมตรกับอีก100เมตรครึ่งขีดก็คือ50เมตร เพราะฉะนั้นระยะทางบนแผนที่เนี่ยมันเท่ากับ2กิโลเมตร150เมตร ถ้าเกิดคุณใช้แผนที่1ต่อ 50,000 ซึ่งเป็นแผนที่ที่ใช้มากที่สุด ในทางภูมิศาสตร์ แต่ถ้าเกิดคุณใช้แผนที่1ต่อ 80,000 คุณก็เลื่อนมาที่นี่ ระยะที่วงเวียนเท่ากัน คุณก็สามารถอ่านได้ว่าเอ๊ะไอ้นี่มัน3กิโลเมตร 450 เมตร 400 มาจากไหนก็คือมาจากขีดเล็กๆนี้ 1 2 3 4 แล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง รวมถึงแผนที่1ต่อ 8,000 ด้วย มันก็เอาเลข0หายไปตัวหนึ่ง แทนที่จะเป็น 30 กว่ากิโล มันก็เหลือ 3 กิโลกว่า และเช่นกันคุณอาจจะเจอลักษณะที่ว่าแผนที่1ต่อ 1,200 หรือ1ต่อ 12,000 ก็ใช้หลักการเดียวกัน และสำหรับคนที่ออกแบบเฟอร์นิเจอร์เขาใช้เยอะมากเลยครับสำหรับอัตราส่วน1ต่อ 12 ก็คือ 1 นิ้วของเขามันคือ 12 นิ้ว ผู้ที่ออกแบบเฟอร์นิเจอร์ยังนิยมใช้หน่วยนิ้วอยู่ และที่เขาใช้เยอะมากก็คือ1ต่อ 12 ก็คือ 1 นิ้วของเขากลายเป็น 1 ฟุต ถ้าเกิดคุณไปวัดมาได้ตามความยาวของเส้นสีแดงที่เห็นคุณก็เอามาทาบ ก็คือเลขเนี้ย 6 นิ้ว 7 นิ้ว 8 นิ้ว อาจจะ 8 นิ้วกับอีก 1 กระเบียด กระเบียดก็คือเศษ1ส่วน4นิ้ว พวกออกแบบเฟอร์นิเจอร์อาจจะใช้มาตราส่วน1ต่อ 16 หรือ1ต่อ 20 ออกแบบห้องที่เฟอร์นิเจอร์ส่วนมากเขาวัดมาเป็นนิ้ว เพราะฉะนั้นขนาดของห้องเขาก็ต้องใช้เป็นนิ้วด้วยเพื่อให้มันสอดคล้องกัน ถ้าต้องการใช้อัตราส่วน1ต่อ 48 คุณก็มาใช้ที่นี่ ด้วยความยาวของวงเวียนเท่ากันเนี่ยในแผนที่ในแผนผังที่มีมาตราส่วนต่างกันเช่น 48 เท่า ลักษณะอย่างนี้ก็อ่านได้ 6 ฟุต กับอีก 9 นิ้ว และสเกลเย้ในส่วนของเซนติเมตรก็หลักการเดียวกับสเกลเย้ของนิ้ว แล้วมันก็ง่ายกว่าด้วย มันแบ่งออกเป็น100ส่วนเลย หรือวัดได้ละเอียดถึง 0.1 มิลลิเมตร และสิ่งประดิษฐ์นี้ผมมุ่งหวังที่จะเผยแพร่สิ่งที่ถูกต้องลบล้างสิ่งที่ผิด ผมจะกลับเมืองไทยช่วงปลายมกราและจะระดมทุนด้วยวิธีการเดียวกันก็คือ ผู้ที่อยากจะทานข้าวกับผมหรือดื่มกาแฟกับผม ต้องบริจาคเงินเข้าโครงการนี้ และทำไม้โปรออกมา และเงินทั้งหมดจะนำไปทำไม้โปรแจกให้กับเด็ก จะแจกได้เท่าไหร่จำนวนทุนที่ได้รับ และอย่างครั้งที่แล้วเนี่ยเต็มภายในเวลาอันรวดเร็วสำหรับมื้อกินข้าว จนต้องขยายมาเป็นมื้อกาแฟ และกาแฟนั้นก็เต็มอย่างรวดเร็วเช่นกัน เอาละครับ ผมอยากจะบอกว่าคณิตศาสตร์เป็นวิชาพื้นฐานที่สำคัญที่สุดที่สอนให้เด็กรู้จักคิดอย่างมีตรรกะ และสิ่งที่จะช่วยให้เขามีตรรกะได้นั้นก็คือเครื่องมือที่เขาใช้ ถ้าเครื่องมือมันผิดเพี้ยน ความคิดของเขาก็ผิดเพี้ยน สิ่งที่นำมาสู่ความคิดสร้างสรรค์ก็คือจินตนาการ จินตนาการที่ง่ายที่สุดก็คือวิชาดาราศาสตร์ แต่ว่าดาราศาสตร์ที่ผมพูดถึงไม่ใช่ดาราศาสตร์ที่ซับซ้อนเลย ดาราศาสตร์ที่เกิดจากการสังเกตดวงดาว ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และนำมาสู่การสร้างปฏิทิน โดยเฉพาะปฏิทินไทยเนี่ยเป็นเครื่องมือพื้นฐานทางดาราศาสตร์ที่ดีที่สุด แต่เด็กน้อยคนที่จะเข้าใจพื้นฐานของปฏิทินไทย ซึ่งทำให้สมองคิดเป็นสามมิติ ผมถึงให้ความสำคัญกับเรื่องปฏิทินไทยอย่างมาก และผมจะแนบคลิปสอนปฏิทินไทยเบื้องต้น อย่าลืมชมและช่วยแชร์ ให้เด็กได้ดูกันเยอะๆ จินตนาการนั้นมันนำไปสู่ความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์นำไปสู่การประดิษฐ์คิดค้นสิ่งใหม่ๆ และเป็นสิ่งที่ขาดในสังคมไทย มีแต่จะลอกแบบเขาอยากจะไปดวงจันทร์อย่างเงี้ย แทนที่จะมุ่งทำให้เครื่องไม้เครื่องมือพื้นฐานมันถูกต้องซะก่อน ขอขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ
เหมือนในคลิปเลย
ใช่
ครับผมแต่เอาจริงๆคือดูแบบใสกิ้งเลยนะครับอาจารย์
อาหารที่ต้านอนุมูลอิสระและคุณควรจะกินทุกวัน ผมก็ให้สูตรไว้แล้วและสอนวิธีทำให้ด้วย แต่ถ้าขี้เกียจคุณก็ซื้อตามเบอร์โทรศัพท์ไลน์ที่แนบ และถ้าเกิดคุณสนใจคำออกเสียงที่ถูกต้อง โดยเฉพาะสำหรับคนไทยเนี่ย ก็สามารถเปิดจากหนังสือ Dictionary อังกฤษไทยที่ผมเขียนเอาไว้ 20 กว่าปีก่อน เป็นหนังสือที่ขายดีมากแห่งยุค แต่หนังสือเหล่านี้ไม่มีพิมพ์จำหน่ายอีกต่อไปแล้ว มันกลายเป็นหนังสือสะสมเก่าเก็บ และเหลือที่มันค้างสต็อกอยู่เนี่ยไม่กี่เล่ม ในเมื่อไม่มีการพิมพ์ต่อแล้ว ก็หมายความว่าหมดแล้วหมดเลย ถ้าคุณต้องการสนับสนุนช่อง Loy Academy ก็สั่งซื้อเสื้อโปโลที่ใส่แล้ว ดูใฝ่รู้ เนื้อผ้าดีมาก ข้างนอกเป็นลายฉลุ ข้างในนิ่มเหมือนผ้าฝ้าย ใส่สบาย สกรีนเป็นแบบสมัยใหม่ไม่หลุดลอกง่าย มีทั้งแบบยูนิเซ็กและแบบผู้หญิงโดยเฉพาะ มีสีขาวและสีเทาอ่อนให้เลือก แล้วก็เสื้อยืดคอกลม มีสีฟ้าสีเดียว สกรีนเป็นสีขาวทั้งหน้าและหลัง และนี่เป็นขั้นตอนการสั่งซื้อและราคา
คือปกติถ้าเกิดว่าเป็นลายฉลุแล้วมันสองฝั่งเนี่ยบางทีใส่ด้านในมันไม่สบายไง
อา ใช่ อืม
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าด้านในเป็นผ้าฝ้ายเฮ้ยน่าสนใจแล้วพอมาเห็นของอ้าวโห
อา จับแล้วครับ
มัน
เราได้จับแล้วครับ
ที่บอกว่าใส่สบายอ่ะก็เพราะอย่างนี้นี่เอง
ครับ เราเข้าใจถึงเหตุและผลเลยทีเดียว
เอาละครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ คุณก็คงชอบคลิปที่ผมแนบเอาไว้ในขณะนี้ และอย่าลืม บอกเด็กๆว่าผมสอนคณิตศาสตร์ม.ปลายให้ฟรีตามลิงก์ที่เห็น และติดตามจากสื่ออื่นได้ เช่น Facebook Twitter แต่ว่า Facebook เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่มีเวลามาเช็ค Messenger คุณมีคำถามคุณก็ไปถามในกลุ่ม แล้วคุณก็รู้ดีว่าผมไม่มีเวลาที่มาตอบเป็นรายบุคคล คุณไปถามในกลุ่มเนี่ยมีคนอื่นช่วยคุณตอบเยอะแยะ ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ